ก็ได้กินข้าวด้วยอ่ะ
กูกอดอ้าว
ประตูค่ะ แหวกทางให้ประตูเข้าได้ค่ะทุกคน
ระวังตกน้ำ เนาะ ตั้งใจเรียนแล้วก็เก่งๆ แต่ว่าประตูอะ
มันขวางประตู
ครับได้ครับ ที่ต่อไปทุกคนไปไม่ได้ใช่ไหมอ่ะหรือไง แล้วเดี๋ยวนี้เสร็จปุ๊บต้องวาร์ปเลยด้วย ครับ
วาบอก
เดี๋ยวรอก่อนครับรอก่อน ขอไปฝึกปรือแป๊บนึงครับพรุ่งนี้ได้เห็นแน่ๆครับ ผมว่าพรุ่งนี้ผมมั่นใจแล้ว
มั่นใจขึ้นมาแล้วใช่ไหม
อยากรวมพลกันนะแต่ว่า ช่วงนี้ก็ยุ่งเหมือนกันนะเหนื่อย
อะไรนะ
มียุ่งๆนะครับก็เลยไม่ได้รวมกันเท่าไหร่
อ๋อ
มันวิ่งวิ่งตลอดเวลา อ๋อ
รัวแบบรัวโหดมากเลยอะ
โทรศัพท์ไม่อยู่แล้วอ่ะโทรศัพท์อยู่กับพี่ส้มอะ
อะไรนะ
อะไรนะครับ หมวก
อืม
อ๋อ ได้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 ครับได้ได้ วันนี้ดีนะครับวันนี้โอเคเพราะว่าไม่ได้เต้น <laughs> อะไรนะครับ มันชื่อร้านอะไรนะที่ไปกินมาเมื่อกี้
ไก่ไอเนี่ยไก่ตะกร้า
ไก่ตะกร้า
ใส่ตะกร้าก็ต้องกินไก่ก่อน อร่อยปะ อร่อยไหม
มันดีขึ้นบ้างไหมอ่ะ
ไหน หันมาดูหน่อย มันก็ยัง
ดีขึ้นนะ ที่สนามบินวันแรก
แต่มันบวมน้อยกว่า
มันมีหลายตุ่มเลยเนาะ
แต่มันน้อยกว่าเมื่อวานเวอร์
โอ้ยเสียวอ่ะ พิษมันแสบไหมอ่ะ
มันคันๆระคายเคืองนิดหน่อยทนได้ครับ ครับได้ยาจากหมอมาแล้ว
จ้ะ
ได้จ้า
ร้อนไหม ร้อนปะ ร้อน
ไอ้นะ บัญชีเหรอ เครดิตเดบิตเครดิตเนี่ยเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ งบดุลเหรอ
อะไรนะ
รู้สึกดีใจที่ผ่านมาแล้วแล้วจะไม่กลับไปเจอมันอีก
บัญชีใช่ไหม
ใช่
โหดมากจริงจบมาได้แบบงงๆ
เออ โอ้โหบัญชีคือ doc อย่างเดียวครับ doc กับ doc บวกเอ้ย
เฮ้ยแท็กมือ
doc กับ C
แท็กมือแล้ว
แต่ว่าบัญชีสหกรณ์ได้ B บวกมานะ
อ่า
แต่ นั่นแหละ รู้กัน ครับ ทุกคนยังไม่เคยเห็นลายเต็มเลยทุกคนจะรู้ได้ไงว่าเต้นจริงๆเป็นยังไง
มันต้องมี dance version ดิคิดมันต้องมี dance version ดิ
พรุ่งนี้ชวนยูยูซ้อมด้วย
ตอนแรกพี่ถาบอกว่าอยากทำลายแดนใน MV เหมือนกันแต่ว่าตอนเนี้ย ไว้ก่อน
อะไรนะ
เพราะว่าคิดไปฝึกเต้นให้ดีก่อน จะได้ออกมาดีทีเดียวอะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวคิดไปก่อนนะทุกคน
บ๊ายบาย บายบายบาย วันที่21นี้จะไปสอบ
คิด
สู้ๆขอให้ได้งาน เจอกันนะครับกลับกันดีๆนะทุกคนไปกันดีๆ
พี่พรุ่งนี้จะลงมาข้างล่างไหมอ่ะ คิด
โอเคดีแล้ว
ไม่ลงอะไรนะคะ
เดี๋ยวไว้ว่างๆมา
อ๋อไม่เราไม่ถาม
อ๋อใครถาม
คนนี้ถามป่ะเมื่อกี้ใคร
เขาจะลงมาอาจจะ
ไม่เป็นไรซีเรียสว่าให้พี่เต้นเราอ่ะพี่วาอยู่ไหนคนหนึ่ง
คิด
บ๊ายบายนะ
เราอ่ะเต็มเต็มเลยอ่ะ เราอ่ะเต็มเต็มเลยอ่ะ